สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบลมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันค่ะกับ Toyota Camry สองจุดสี่ V นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันหก เกียร์ออโต้ รถมีประกันชั้น สอง บวก คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของปี สองพันหก ค่ะ รถสวยเดิมน็อตไม่ขยับนะคะ เลขไมล์วิ่ง สองแสนสองหมื่น กิโลเมตร เครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี เครื่องเกียร์สมบูรณ์ค่ะ รถใช้งานได้ทั้ง สอง ระบบนะคะ ทั้งน้ำมันและแก๊ส แอล พี จี มาพร้อมกับระบบ Push Start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบนำทางมีกล้องถอยนะคะ ภายในเป็นลายไม้สวยๆ เบาะหนังแท้สีเบจเดิมๆโรงงานนะคะ เบาะปรับไฟฟ้า ระบบไฟฟ้ารอบคันสามารถใช้งานได้ครบ ภายในกว้างนั่งสบายนะคะ ภายนอกสีขาวสวยเงารอบคัน ภาษีพรบไม่ขาด เล่มเอกสารพร้อมโอนค่ะสำหรับราคาขายนะคะ Camry คันนี้ขายเงินสดที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก แปด หนึ่ง แปด หก ดูรถลองขับได้ทุกวันที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามหาเบลได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ